ก็คือทำทุกอย่างเร็วมากกับการเริ่มต้น ทำอาหารกินเองวันแรก แบบคลีนที่พอจะทำได้ ทำทุกอย่างเร็วมากตามนั้นเลยค่ะ ไข่กุ้งสับกระเทียมหอมเจียวแดง ไม่ใช่ค่ะพูดผิด หอมแดง ใส่น้ำมันออยล์นิดหน่อยคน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 ค่ะ ตาม feel คนไข่ไปด้วย เทลงมาค่ะ รอแกนิดนึงนะคะก็แบบ เท ให้เข้าที่ล้างมือ จัดมุมใหม่นิดนึงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โคเลโคเลโคเล โคเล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 ให้มันสุกๆ feel แบบ แบบง่ายๆสะดวกสะดวก ใส่แค่นี้พอ คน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 ไปค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ คนไปอีกคนคนคน คนเก่งอยู่ค่ะ คนไปรถไฟไปนะคะ กลัวไหมเหมือนกัน เพิ่งเริ่มทำ เสร็จปุ๊บตัดมาเร็วตัดมาเร็วมาก ใส่ผักสลัดที่เตรียมไว้กับมะเขือเทศ ที่แบ่งครึ่งไว้ โอเคแล้วก็มา จากนั้นคลุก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  คลุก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 ทำไมคลุกช้า ทำไมคลุกช้าจัง คลุกคลุกไปเรื่อยๆคลุกจนกระจัดกระจาย ทำไมคลุกช้า คลุกเร็วกว่านี้หน่อยสิคลุกเร็วกว่านี้หน่อย คลุกเพื่อที่จะแบบ ทำให้มันกินง่ายเห็นไข่เห็นอะไร ให้ดูสวยงามแต่ว่าก็ออกมานอกกระทะเต็มไปหมดเลยค่ะ ออกมานอกกระทะเต็มไปหมดเลย คลุกไปคลุกไปเรื่อยๆก็จะจนกว่าจะพอใจ ไม่เห็นอาหารแล้วเห็นแต่มือตัวเอง คงเก่งเสร็จเรียบร้อย จะโชว์นิดนึงอ่ะ เป็นพิธีนะคะเห็นเขาทำกันก็เลยทำบ้าง อ่ะเสร็จแล้วพร้อมทาน ครับ